สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาแกงผักละ หรือว่าชะอม ใส่เห็ดเบาะกับเห็ดหูหนูเจ้า เห็ดหูหนูนี่ป้าดาวต้มน้ำทิ้งเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็มีพริกแกงเจ้า ไปเจ้าค่ะไปแกงกันเนาะแกงใส่ปลาร้าแกงแบบบ้านๆเท่านี้แหละเจ้า เอาน้ำพริกแกงลงก่อนเนาะ ป้าดาวซอยข่าอ่อนใส่ตัวเจ้า แต่ยังไม่เอาใส่แต่เนาะ เดี๋ยวเอาใส่ทีหลัง เอาใส่ตอนนี้กินมันจะหายเจ้า เพราะป้าดาวชอบกินข่าเจ้า ใส่น้ำปลาร้าเจ้า พอเจ้าสามจ้อนเนาะ ใส่เยอะมันก็จะเหม็นเกินเนาะ แกงผักถ้วยเดียวเจ้า ทีนี้ป้าดาวก็ขอเอาเอาเห็ดลงแกงกันเนาะ เพราะว่าเห็ดมันนานสุก เศษผักละก็ติดลงไปค่ะ แกงใส่เห็ดใส่เห็ดเจ้า ซื้อเห็ดเบาะมันเนาะ เอามาใส่ผักละ ผักละก็ใส่เป็นมัดเนี่ยเจ้า เวลากินมันง่ายเนาะ เขาจะยิบเอาแต่ผักละกา หรือว่าจะยิบเอาแต่เห็ดกาอีไหน นี่ความหมายมันเป็นเจ้าอี้ที่ใส่ผักละเป็นมัดเนาะ บางคนไม่อยากกินผักละ อยากกินเยอะ ยิบเอากะเห็ดเยอะกะ แต่ป้าดาวนี่ชอบกินบ่ได้เจ้า เขากินสูตรเหนือเหนือสูตรเมืองเมืองแบบบ้านๆ ดีกับว่าต้มใส่เกลือเจ้าเนี่ย บางครั้งป้าดาวบ่อยากกินน้ำพริกน้ำเกลือป้าดาวก็เอาผักละมาต้มใส่เกลือเจ้า เฮ็ดต้มใส่เกลือเหมาะ ต้มเสร็จแล้วเทก็ใส่ถ้วยกินเลย เออ ต้มบ่อยกำเดียวเจ้า ส่วนมากป้าดาวจะต้มเห็ดขาวๆนี่นี่ เห็ดเบาะนี่นี่เจ้า ต้มใส่เกลืออร่อยมากเนี่ย เห็ดเนี่ย ป้าดาวเดี๋ยวว่าซื้อมาห่อสองห่อนะเจ้า ในตู้เย็นเต็มแล้วนะเห็ดนี่นะ นี่เห็ดนี่เจ้า ไปขายเป็นห่อเป็นห่อนี่เจ้าหุ้มอย่างนี้เนี่ย เห็ดนี่แหละป้าดาวสับมาต้มใส่เกลือกินเจ้าอร่อย ซื้อมาทีซื้อมาหลายห่อเจ้า ซื้อทีละห่อเสียเวลาเจ้า เพราะว่าบัดไปซุปเปอร์บ่อยเนาะ ห่างไกลเจ้า ต้องขับรถไปก่อน แกงเห็ดใส่ผักละ แกงผักละใส่เห็ดเจ้า เอาละเจ้าทีนี้ก็เอาผักละใส่เลย นี่ไผจะยิบกับเห็ดก็ได้ จะยิบกับผักละก็ได้เจ้า เวลาเขาตัดผักละ อันนั้นเขาแกงแค่แกงรวมแหมอย่างหนึ่งเนาะ อันนี้มันบัดใจเจ้า แกงผักละใส่เห็ดแต่เจ้า แกงกับกระทะเจ้า ผักละมันยาวเนาะ ผักละยาวอีกอะเวลาแกงกับหม้อกับก็บ่ได้อะ ป้าดาวเคยแกงวันนั้นน่ะฮะแล้วอะ กับผักละป้อมได้อะเจ้าอีกอะ เวลาแกงเห็ดใส่ผักละ ควรเอาเห็ดแกงก่อนเจ้าเพราะเห็ดมันดิบเนาะ หอมหอม ข้างๆบ้านเนี่ยเนาะ เออบ้านนี่แกงมันยังหาเหม็นติเหมือนตึงหูเนาะ <laughs> คนเกาหลีอะเจ้า ข้างๆบ้านป้าดาวเนี่ย ก็ป้าดาวอยู่จันหกกว่าเจ้า ตึกหลังที่ป้าดาวอยู่นี่มันมีหกร้อยกว่าห้องอะนะ กินนี่ก็ไปถั่วตำบลละก้าเนาะ ตึกที่ป้าดาวนี่มีสามหลังนะเจ้า สาม สามหลังติดติดกันเนี่ย ค่ะกินนี่มาเห็นนะคะวันนี้อิ่มเนาะกำลังหายไปนี่เมื่อกี้วันนี่เนาะ ผมชูรสเจ้า ทีนี้ก็เอาขาอ่อนใส่เจ้า ใครชอบกินก็ใส่บ่ชอบกินก็บ่ใส่เจ้า แต่ป้าดาวชอบกินเนาะเวลาแกงผักลาดป้าดาวจะชอบใส่ข่าเจ้า ตัดใส่แบบนี้นะนะ อร่อยดิ เวลาเอาใส่ก่อนกินคามันจะสิมันจะหาย แกงสุกแล้วเขาค่อยเอาใส่เจ้า แกงเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าแกงชะอมใส่เห็ดได้ถ้วยพอดีเลยเจ้า ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเน้อจำได้ภาพคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ